ไปดูเซตนี้กันต่อเลยจ้าสำหรับใครที่อยากจะใส่สร้อยคอที่ลายไม่ตันมาก แล้วก็ไม่โปร่งมากจนเกินไป ขอแนะนำลายกระดูกมังกรเลยค่ะลายนี้คือลายที่เป็นยอดขายดีที่สุดของที่ร้านเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นลายที่ใส่แบบกลางๆ ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปและมีความเหนียวแน่นค่ะ ลูกค้ามีดอกตะกรุดมาอยากจะใส่ประดับเสริมที่ด้านหลังค่ะ ซึ่ง option เสริมนะคะ ที่จะเติมความมั่นใจให้กับลูกค้าที่ด้านหลังก็คือกิ๊บล็อกห่วงเสริมตะกรุดด้านหลังค่ะ ซึ่งเป็นทองคำแท้แบบ 80% ค่ะ ซึ่งเจ้ากิ๊บล็อกตัวนี้นะคะ ทางร้านสั่งทำมาทุกขนาดไล่ไซส์ไปตั้งแต่ 1 มิลจนถึง 17 มิลเลยค่ะสร้อยคอ 5 บาทห้อย 3 องค์แบบนี้นะคะ ใช้กิ๊บล็อกอยู่ที่ความหนา 5.7 มิลถึง 6.3 มิลค่ะ อยู่กับขนาดของสร้อยคอของแต่ละท่านและความยาวของแต่ละเส้น ซึ่งก็อาจจะใช้ลดหลั่นกันไปนะคะเมื่อเราใส่แล้วนะคะ เวลาเรานะคะขยับเขยื้อนแบบนี้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมไม่กระดิกเลยจ้ะมีความแน่นที่เป็นขนาดที่พอดีแบบเป๊ะๆหลังจากที่เราจะทำการประกอบให้กับลูกค้าวัดจุด center ตรงกลางนะคะ แล้วดูขนาดความยาวของดอกตะกรุดดูหูให้ดีนะคะ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกให้ตรงค่ะปรับเสริมด้วยนี่เลยค่ะ เสือเนื้อไม้แกะ ซึ่งเสือเนื้อไม้แกะนี้ก็มีหลายสำนักนะคะ อันนี้ซ้อมไม่แน่ใจว่าเป็นของสำนักไหน แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะเลี่ยมนะคะ มีทั้งกรอบแบบ 80% และกรอบแบบ 90% ใครอยากเพิ่มความจึ้งนะคะ ก็ใส่กิ๊บล็อกเพชรเพิ่มไปก็ได้เหมือนกันค่ะ ดอกตะกรุดของลูกค้านะคะ เป็นดอกตะกรุด 3 หูค่ะ ซึ่งมีหูนะคะ เพื่อที่จะห้อยต่อกับสร้อยคอ และมีห่วงนะคะ เพิ่มมาอีกองค์หนึ่งเพื่อที่จะประดับพระเพิ่มมาอีกองค์หนึ่งซึ่งตรงจุดนี้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกดอกตะกรุดแบบห้อย2หูก็ได้ หรือจะเพิ่มพระอีกองค์หนึ่งเป็นดอกตะกรุด3หูก็สวยค่ะหน้าร้านมีให้ลูกค้าแบบพร้อมเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นกรอบตะกรุดแบบ 80% ค่ะ หรือท่านไหนนะคะที่มีดอกตะกรุดที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ หรือมีพระนะคะที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก อยากจะใช้เป็นงานเลี่ยมแบบ 90% เต็มเพื่อเพิ่มความหนาของดอกตะกรุดนะคะ ก็สามารถสั่งทำพิเศษได้เลยเช่นเดียวกันค่ะที่หน้าร้านของซอนะคะ ถ้าเป็นแบบ2หูก็จะมีแบบพร้อมเปลี่ยนนะคะ ส่วนใครจะเอา3หูนี่ก็สั่งตรงหูกลางเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งข้อแตกต่างของระหว่างดอกตะกรุด 80% และ 90% นั้นนะคะ อยู่ที่น้ำหนักทองและความหนา ซึ่ง 80% เนี่ยเขาทำมาสำหรับราคาเบาๆนะคะ น้ำหนักไม่เยอะมากนะคะ 90% จะเป็นงานขึ้นมือที่เสริมเบิ้ลทั้งทองนะคะ เพิ่มความหนาและลวดลายดีไซน์ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ค่ะ องค์กลางนะคะ ลูกค้าเลือกที่จะประดับหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เพื่อที่จะไว้ประดับเป็นตรงกลางให้ดูเด่นๆนะคะ เป็นพระยอดนิยมอีกหนึ่งท่านนะคะ เรามาดูกันด้านหน้านะคะ หลวงปู่เอี่ยมที่ลูกศิษย์ลูกหาต่างให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆค่ะ และนี่ก็คือสร้อยคอนะคะ น้ำหนัก 5 บาทลายกระดูกมังกรแบบพ่นทรายใส่แล้วขึ้นคอขับผิวสุดๆอยากจัดแบบนี้นะคะปักหมุดมาหาซอที่ปทุมธานีได้เลยค่ะ อย่าไปผิดที่นะปทุมธานีค่ะ